ค่ะ อันนี้นักเรียน ครั้งที่แล้วเรียนเรื่องการสร้างเวกเตอร์ไป การสร้างเวกเตอร์นะคะ บอกไปแล้ว การสร้างเวกเตอร์เกิดจากปลายลบต้นนะคะทีนี้มาดู ตอนนี้นะคะเราถึงหน้า 29 เนาะ ทีนี้ครูข้ามมาเป็นการสร้างเวกเตอร์เหมือนกันเนาะ ดังนั้นครูจะข้ามมาที่หน้า 30 เลย ถามว่าข้อ 5 กับข้อ 6 ต่างกันยังไง ข้อ 5 เป็นเวกเตอร์ 2 มิติ ถามว่ารู้ได้ยังไงว่าเป็นเวกเตอร์ 2 มิติ นักเรียนดูจากตรงนี้มีแค่ x กับ y ก็เรียกมันว่าเวกเตอร์ 2 มิติ แต่พอมาเป็นข้อ 6 เนี่ยนักเรียนมันเป็นเวกเตอร์ที่มันมี x y แล้วก็ z ก็เลยเป็นเวกเตอร์ 3 มิตินะคะ ทีนี้มาดูการบวกลบเวกเตอร์นะเรียน เวกเตอร์บวกลบเหมือนเมทริกซ์เลย ตำแหน่งเดียวกันบวกลบกันนะคะ ถ้าเกิดว่าคูณเมทริกซ์ก็คือคูณเข้าไปเนาะ คูณแจกแจงเข้าไปได้เลยนะคะ ไม่มีปัญหาเนาะ ทีนี้มาดูนะคะ อย่างเช่นข้อ 6 จะอยู่ในหน้า 30 นะ มาดู อย่างเช่นข้อแรกนะคะ เขาบอกว่ากำหนดเวกเตอร์ u v แล้วก็ w มาให้นะคะ เป็นเวกเตอร์ 3 มิตินะ รู้ได้ไงมี 3 ตัว x y z นะคะหาข้อแรกครูให้ดูข้อแรกก่อน u บวก v ดังนั้น u นักเรียนเวกเตอร์ u ก็คือเวกเตอร์เท่าไหร่ล่ะ1 ลบ 4 แล้วก็ 2 u บวกกับเวกเตอร์ v ใช่ไหมคะ เวกเตอร์ v เวกเตอร์ v ก็คือใคร 3 6 แล้วก็ลบ 4 ตำแหน่งเดียวกันบวกลบกันนะคะ ดังนั้นครูก็เอา 1 บวกใคร 1 บวก 3 ถูกไหมต่อมาครูเอาใครมาบวกกันอีกลบ 4 บวกใครคะลบ 4 บวก 6 ต่อมาก็เอา 2 บวกด้วยลบ 4อ่ะทีนี้ก็บวกลบเลขเนาะบวกลบเลข3บวก 1ก็เป็น 4 ใช่ไหมคะ3บวก 1เป็น 4 ต่อมาลบ 4 บวก 6 ก็ได้ 2 ต่อมาอันนี้นะเรียนบวกติดกับลบกลายเป็นลบ2ลบ4 2ลบ4เหลือลบ2โอเค เรียบร้อยนะคะ ทีนี้ทำให้ดูที่ข้อ 7 ต่อนักเรียนข้อ 7 เป็นการบวกลบ 3 เวกเตอร์เนาะ u v w นะคะทีนี้ไปดูเวกเตอร์ u เวกเตอร์ u นะคะ ดังนั้นถ้าเป็นแบบนี้นะคะทำตามที่โจทย์บอกเลย ก็คือทำในวงเล็บก่อน ดังนั้นครูเอา u เอา v ลบ w ก่อนนะคะ แต่ว่าครูก็แทนค่าลงไปเนาะ จากโจทย์นะคะครูแทนค่าก่อน u ดูซิโจทย์ให้ u มาเท่าไหร่ขึ้นไปดูซิ u ก็คือ1ลบ4แล้วก็2 u บวกกับ บวกกับใครคะ v ก็คือเท่าไหร่ล่ะ3 6แล้วก็ลบ4ลบกับ เวกเตอร์ w ก็คือ7 7แล้วก็9ทำในสีเขียวก่อนเนาะทำในวงเล็บสีเขียวก่อนเพราะว่ามันคือวงเล็บใหญ่นะคะ ทำก่อนดังนั้นครูก็เอา u ไว้ก่อน1ลบ4 2ใช่ไหม แล้วก็บวกกับอันนี้ครูขอบวกครูขอ ลบเลยนะ3ลบ7 3ลบ7ก็เหลือลบอะไรคะ ลบ4ต่อมา6ลบ7 6ลบ7เหลือลบ1ต่อมาลบ4ลบ9ลบ4ลบ9นะเรียนลบ4ลบ9แบบนี้เป็นลบเหมือนกันเอามาบวกกันนะคะได้ลบ เท่าไหร่คะลบ13แต่ยังตอบไม่ได้เนาะมาบวกลบกันต่อค่ะ ตำแหน่งเดียวกันบวกลบกันครูบวกเลยนะ1บวกลบ4นะเนี่ย1บวกลบ4บอกไปแล้วบวกติดกับลบกลายเป็นลบกลายเป็น1ลบอะไรคะ1ลบ4 1ลบ4ก็ได้ลบอะไร ลบ3ต่อมา อันนี้ลบ4บวกลบ1นะเรียนลบ4บวกกับลบ1ทีนี้ลบ4บวกกับลบ1บวกติดกับลบกลายเป็นลบลบ4ลบ1ใช่ไหมคะเครื่องหมายลบเหมือนกันกลายเป็นลบ 5ต่อมา อันสุดท้ายก็เอา2มาบวกใคร2บวกกับ ลบ13บอกไปแล้วนะคะบวกติดกับลบกลายเป็นอะไร กลายเป็นลบกลายเป็น2ลบ13 2ลบ13ก็มาลบกันนะเรียน2ลบกับ13นะคะเอามาลบกันก็จะได้11แต่ตอบเป็นลบเพราะว่า13มีค่ามากกว่าประมาณนี้นะคะการบวกลบเวกเตอร์เนาะดังนั้นการบวกลบเวกเตอร์ทำเหมือนการบวกลบเมทริกซ์เลยต่อมานักเรียนทีนี้มาดูข้อ7บ้าง ข้อ7นักเรียนโจทย์จำได้ไหมครั้งที่แล้วเขาบอกว่าการสร้างเวกเตอร์สร้างเวกเตอร์เกิดจากปลายลบอะไรคะ ปลายลบต้นอ่ะทีนี้เรามาสร้างเวกเตอร์ AC สร้างเวกเตอร์ AC กันนะคะเวกเตอร์ AC นักเรียนเวกเตอร์ AC นิเสธของเวกเตอร์ AC ก็คือเวกเตอร์อะไร CA การเป็นนิเสธครูบอกไปแล้วเราก็ใส่เครื่องหมายอะไรเข้าไปในนิเสธใส่เครื่องหมายลบเข้าไปเนาะอย่างเช่นที่เราเคยทำไปก็คือในการสร้างเวกเตอร์นะ อย่างเช่นอะไรข้อไหน อย่างเช่นข้อนี้เห็นไหม เวกเตอร์ AB กับเวกเตอร์ BA นักเรียนเวกเตอร์ AB คือ1 4เวกเตอร์ AB คือ1 4แต่เวกเตอร์ BA คือลบ เนี่ยลบ1ลบ4ก็คือการเติมลบเข้าไปในเวกเตอร์นั้นๆนั่นเองก็กลายเป็นนิเสธออกมาเนาะ โอเค ทีนี้มาดูในข้อ 7 ข้อ 7 ของเรา อันดับแรก สร้างเวกเตอร์ AC ก่อน สร้างเวกเตอร์ AC ก็เกิดจากปลายลบต้นใช่ไหมคะครูเอาปลายตั้งเลยนะ ปลายก็คือใคร ปลายคือ C C ก็คือเท่าไหร่ C คือเท่าไหร่คะ C คือลบ3แล้วก็ลบอะไรลบ2ปลาย ลบต้น ลบต้น ต้นก็คือเท่าไหร่ ต้นก็คือ3 2วงเล็บปิดเนาะ ดังนั้นเราก็จะได้ลบ3ลบ3นักเรียนเครื่องหมายลบเหมือนกันก็กลายเป็นลบอะไรคะ ลบ6ต่อมาลบ2ลบ2ก็กลายเป็นลบ4ดังนั้นนอกจากเราจะได้ AC แล้วเรายังได้ CA อีกด้วยเวกเตอร์ CA นักเรียนเวกเตอร์ CA เราก็จะได้ว่าเวกเตอร์ CA เนี่ย ดังนั้นเวกเตอร์ CA เนี่ยก็จะได้เท่ากับอันเนี้ยนักเรียนมันจากลบใช่ไหมคะปกติเราคูณลบเข้าไปเราก็ตัดลบทิ้งไปแทนเป็นเครื่องหมายตรงข้ามคิดง่ายๆกลายเป็น6 4ในทำนองเดียวกัน BC นักเรียน BC ปลายลบต้นก็กลายเป็นลบอันนี้ปลายก่อนนะลบ2ลบ3ลบ2ใช่ไหม B แล้วก็ลบ BC เอา C ตั้ง C คือใครลบ3ลบ2เขียนเอาไว้ต่อมา B ก็คือใครลบ2ลบ4ลบ2แล้วกับ4เนาะโอเค ลบติดกันกลายเป็นอะไรคะลบติดกันกลายเป็นบวกนะกลายเป็นลบ3บวก2อ่ะ ข้างล่าง ลบเหมือนกันเอามาบวกกันได้ลบ6บวกลบกันสิคะข้างบนได้เท่าไหร่ บวก1หรือลบ1ลบ1ลบ6ใช่ไหมดังนั้นเราจะได้อะไรออกมาด้วย CB กลายเป็นเท่าไหร่เนี่ย ก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายตรงข้ามจาก1ก็คือลบ1อ่ะจากลบ1ก็กลายเป็น1จากลบ6ก็กลายเป็น6โอเคนะ ได้ประมาณนี้แล้วการสร้างเวกเตอร์ย้ำอีกทีหนึ่งก็เกิดจากปลายลบต้นอย่างเช่นข้อนี้ AC ดังนั้นก็เอา C ตั้งลบด้วยใครลบด้วย A BC เอาใครตั้งเอา C ตั้งลบด้วยใครลบด้วย B นิเสธของมันก็คือการเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายตรงข้ามนั่นเองโอเคนะคะจากบวกเป็นลบจากลบเป็นบวกอ่ะครูทำให้ดูที่ อีก3ข้อ โอเคนะการสร้างเวกเตอร์นะคะ มาดูต่อ การสร้างเวกเตอร์หน้าอะไรเนี่ยหน้า31เนาะ หน้า31อ่ะทีนี้มาดูเขาอยากได้อะไรอยากได้ BA ลบ AC BA ลบ AC ถามว่าเรามีอะไรอยู่แล้วบ้าง BA มีหรือยังไปดูซิ BA อ่ะยังไม่มีดังนั้นหาเวกเตอร์ BA ก่อนนะ BA เกิดจากปลายลบต้นใช่ไหม ปลายดังนั้นก็เอา A ตั้ง A ก็คือใคร 3 2 ลบต้น ต้นก็คือ B ลบ2 4 3 ลบติดกันกลายเป็นอะไรคะ กลายเป็นบวก 3 บวก 2 ต่อมาข้างล่าง ข้างล่างก็จะได้2ลบ4 2ลบ4ก็จะกลายเป็นลบอะไร ลบ2ข้างบนบวกกันได้5กับลบ2นะ ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเวกเตอร์ BA มาเขียนเอาไว้ตรงนี้เลย เวกเตอร์ BA ได้5ลบ2ต่อมาลบกับเวกเตอร์อะไรคะ CA เรามีหรือยังนะเวกเตอร์ CA นี่หามาแล้วนะคะ ตรงนี้เวกเตอร์ CA เท่ากับเท่าไหร่เนี่ย6 4เขียนเลยนะ ไม่หาแล้วนะ ตำแหน่งเดียวกันบวกลบกัน ดังนั้นเอา5ลบ6 5ลบ6ก็กลายเป็นลบอะไรคะลบ1เนาะ อันไหม5ลบ6 5ลบ6นักเรียนจริงๆเอา6ตั้งแล้วก็ลบด้วย5ก็เหลือ1แต่ต้องตอบเป็นอะไรตอบเป็นลบก็ได้ลบ1ต่อมาอันนี้ลบ2ลบ4นักเรียนลบ2ลบ4เครื่องหมายเหมือนกันเอามาบวกกัน2บวก4กลายเป็น6ตอบเครื่องหมายตามเดิมก็คือลบ6แค่นี้เองนะคะ ต่อมา ข้อ6 CA CA มีอยู่แล้วเนาะ CA CA ก็นี่หามาแล้ว CA เท่ากับ6 4ก็เขียนเลย CA ได้ลบ2อันนี้เป็นเท่าไหร่นะ6 4ทีนี้เขาอยากหาค่าเนาะดังนั้นอันนี้นักเรียนถ้ามันมีค่าคงที่นะคะหรือว่าค่าคงตัวอยู่หน้าเมทริกซ์อันนี้ใช้เหมือนเมทริกซ์หรือว่าอยู่หน้าเวกเตอร์นะคูณกระจายเข้าไปทั้ง x y z เลยอันนี้มี2มิติกับ x y ลบ2คูณ6ก็ได้เท่าไหร่ กับ4คูณอะไร4คูณด้วยลบ2ชึบปิด6คูณ2ได้ลบ12 4คูณ2 4คูณลบ2ได้ลบ8โอเคประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดูข้อ8ทำให้ดูข้อ8อีกนะข้อ8ลบ 2ab บวก 5ac นะคะดังนั้นก็หาลบ 2ab ก่อน เท่ากับลบ 2 ab ดูซิเราเคยสร้างมาแล้วยังเรายังไม่เคยสร้าง AB แต่เราเคยสร้างใครเนี่ย BA จากข้อนี้นะคะ จากข้อนี้นะจะทำให้ได้ AB ก็คือเวกเตอร์อะไรลบ5ใคร ลบ5 2อันนี้ทันไหมคะ ลบ5 2นะ เพราะมันเป็นนิเสธกันนะคะครูก็เขียนเลยลบ5 2บวกกับ5 AC ดูซิ AC หามาแล้วหรือยัง AC หามาแล้วนี่ AC ก็ได้เท่าไหร่ลบ6ลบอะไรคะลบ6ลบ4ชึบ เหมือนเดิมคูณกระจายเข้าไป คูณกระจายเข้าไป อ่ะเดี๋ยวข้อนี้ให้คิดให้ครูหน่อยนะคะพอคูณกระจายครั้ง2อันเสร็จเวลาคูณกระจายก็ x y ถูกไหมแล้วก็แต่ละค่ามาบวกกันนะคะ ทำข้อนี้1ข้อนะ อีก1รอบนักเรียนการบวกลบเวกเตอร์นะคะเหมือนการบวกลบเมทริกซ์ทุกอย่างเลยตำแหน่งเดียวกันบวกลบกันนะคะแล้วเวกเตอร์นักเรียนถ้าเกิดมันเป็นนิเสธกัน AB กับเวกเตอร์ BA เป็นนิเสธกันเวกเตอร์ที่เป็นนิเสธกันเวลาหาก็คือจะเติมเครื่องหมายอะไรเข้าไปเครื่องหมายลบหรือว่าเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายตรงข้ามนั่นเองอย่างเช่นอันนี้เวกเตอร์ BA เวกเตอร์ BA ได้5ลบ2ดังนั้น AB นักเรียนจาก BA เปลี่ยนเป็น AB จากบวก5ก็เป็นลบ5จากลบ2ก็กลายเป็น2ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ต่อมา2ข้อสุดท้าย การบวกลบเวกเตอร์เนี่ยค่ะก็อาจจะมีความรู้ในเรื่องของจำนวนจริงนะคะ square root เคยเรียนไปแล้วเนาะการบวกลบ square root นะคะเคยเรียนไปแล้วตอนม.4 นะคะหรือแม้กระทั่งตอนม.ต้นน่าจะเคยเรียนเหมือนกันก่อนอื่นครูขอทบทวนให้ก่อนนะคะการบวกลบ square root เคยพูดให้ฟังไปแล้วแม้กระทั่งตอนเรียนเวกเตอร์กับครูก็ตามทีนี้มาดูอย่างเช่น root 2บวก root 3แบบนี้นะเรียนการบวก square root นะคะ1ต้องดูว่ารากเดียวกันไหมรากเดียวกันแต่ตัวในค่ารากต้องเหมือนกันด้วยดังนั้นอันนี้มันไม่สามารถบวกได้ดังนั้นมันก็จะได้ตัวเดิม แต่แบบนี้ค่ะ root 2 2 root 2ลบกับ5 root 2แบบนี้ค่ะนักเรียนถ้าแบบนี้สามารถบวกกันได้เพราะว่าอะไรนักเรียนถ้าเกิดเปรียบง่ายๆค่ะ root 2เนี่ยคล้ายๆมันเป็นตัวแปร 2x ลบ 5x นั่นเองเวลาเป็นแบบนี้นักเรียนเราก็สัมประสิทธิ์ข้างหน้ามาบวกลบกันนะคะดังนั้นครูก็จะต้องได้2ลบ5 root 2เอาสัมประสิทธิ์ข้างหน้ามาบวกลบกันนะแต่ square root ต้องเป็น root เดียวกันรากเดียวกันนะคะดังนั้นก็จะได้ลบอะไรลบ3 root 2แบบนี้เป็นต้นนะคะโอเคไหม ทีนี้กลับมาดูที่ข้อของเราทำให้ดูทั้งหมด2ข้อนะคะมาดูกันเลย หน้า32หน้า2ข้อสุดท้ายแล้ว อ่ะ ค่อยๆทำคูณเข้าไปก่อนเนาะ เวลาคูณก็คูณนี่เลย ก็จะได้ใครบ้างล่ะ4คูณ3เป็นลบ12ต่อมา ลบ4คูณ2กลายเป็นลบอะไรคะลบ8โอเคได้1ตัวแล้วนะแล้วก็อันนี้นักเรียนเดี๋ยวเวลาคูณนะคะ ครูคูณแค่2เข้าไป ดังนั้นตรงนี้เป็นลบ ลบ คูณแค่2เข้าไปนะ เนี่ยเครื่องหมายลบเนี่ยเอาไว้เหมือนเดิมครูคูณ2เข้าไป2คูณลบ3ก็กลายเป็นลบอะไร ลบ6 2คูณ5ก็กลายเป็นลบ10อันนี้บวกก็ใส่บวกไว้เหมือนเดิมใช่ไหม แล้วครูก็คูณ2เข้าไปเหมือนเดิม2 4 8 2 1 2แล้วก็มาบวกลบกันตำแหน่งเดียวกันบวกลบกันเนาะดังนั้นตำแหน่งเดียวกันก็คือใครลบ2อันนี้เนี่ยลบลบ6ลบลบ6แล้วก็บวกกับใครลบ8ข้างล่างค่า y ก็คือได้ลบ8ลบ กับลบ10แล้วก็บวกใครบวก2ลบกับลบ10ลบกับลบ10นะเรียนอย่าลืมเครื่องหมายลบตรงกลางนะ อ่ะมันก็จะได้เท่าไหร่ล่ะลบ12ลบติดกันก็เปลี่ยนเป็นบวกลบ12บวก6แล้วก็ลบ8บวกติดกับลบเป็นลบเครื่องหมายเหมือนกันติดกันเป็นบวกเครื่องหมายต่างกันติดกันเป็นลบต่อมาอันนี้8ลบ8บวก10แล้วก็บวก2เนาะ ดังนั้นนักเรียนถ้าเกิดใครยังบวกเลขไม่คล่องนะคะไปฝึกบวกมาอย่างที่ครูเคยบอกนะเมทริกนะคะไม่ใช่เศษส่วนนะไม่ต้องเขียนนะคะบนกับล่างเนาะอ่ะบวกกัน อันนี้ก่อนลบ12ลบ8ก็จะได้ลบอะไร ลบ20บวก6ก็จะได้ลบ14ต่อมาอันนี้12ลบ8บวก12ก็จะได้4โอเคเสร็จเรียบร้อยข้อนี้ต่อมาอีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายของวันนี้นะคะเป็นการบวกลบ square root นักเรียนใช้ความรู้เรื่อง square root นิดหนึ่ง ก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าเรื่องนะคะ นักเรียน2คูณกับ3 root 2เวลาคูณนักเรียนคูณเฉพาะตัวข้างหน้าก็จะได้6 root 2 root 2คูณ root 2ก็จะได้2 root ในค่าเดียวกันนะต่อมา root 2คูณ3 root 2ถ้าเป็นแบบนี้นักเรียน square root เวลาคูณก็คือรากเดียวกันใช่ไหมเอามาคูณกันตัวข้างหน้าคูณกันตัวข้างหน้าก็เป็นเลขอะไร1อันนี้ก็เป็นเลขอะไร3 1คูณ3คูณกับตัว ข้างหลังข้างหลังคูณกันด้วยนะถ้าเป็นแบบนี้นะ ก็จะได้2 เวลาคูณก็คือนี่คูณนี่นะคะ แล้วก็นี่คูณนี่เนาะ ก็จะได้เท่าไหร่เนี่ย3คูณ2ก็เป็น6โอเค มาดูข้อนี้ ตัวเลขก็เหมือนจะยากนะคะ ถ้าเกิดเราความรู้เดิมเนี่ยมันอาจจะไม่แน่นเนาะ ก็อาจจะงงนิดนึงนะคะครูเลยยกข้อนี้มาให้ทำด้วยมาดู ค่อยๆดูนะ อันดับแรก ครูคูณ รูท2เข้าไป คูณรูท2หรือลบรูท2ก็ได้นะ คูณครูขอคูณหมดนี่เลย ลบรูท2นะคะ คูณเข้าไป ชึบ เขียนไว้ก่อนก็ได้ จะได้ไม่งง ลบรูท2คูณกับใช้เครื่องหมายวงเล็บนะ ในทางคณิตศาสตร์ก็คือวงเล็บถ้ามันไม่มีเครื่องหมายอะไรแปลว่ามันคูณกันเนาะ แล้วก็ลบรูท2คูณกับใครต่อ4รูท2ชึบปิด แล้วก็บวกกับ อันนี้ครูขอคูณเลยนะ5คูณ2ก็จะได้5รูท2 5คูณลบ3ก็จะได้ลบ15ชึบแล้วก็อันนี้เป็นลบกับเอารูท2คูณเข้าไปใช่ไหม ก็จะได้5รูท2ตัวแรกไม่ต้องคิดอะไรเลยเนาะ square root กับตัวเลข ต่อมาอันนี้ก็จะได้เท่าไหร่เนี่ย3รูท2คูณกับรูท2ไว้ก่อนแบบนี้ เวลาคูณ square root คูณกันครูขอขยับมาตรงนี้แล้วกัน อันนี้คูณกัน square root คูณกันรูท2คูณรูท2เป็นเท่าไหร่ เป็น2ใช่ไหมคะ แล้วก็3คูณลบ1ก็จะได้3กลายเป็น3คูณ2ก็จะได้6แต่เป็นลบด้วย ต่อมาอันนี้นะเรียน อันดับแรกเอารูท2คูณรูท2ก็จะได้2แล้วก็เอาลบกับคูณกับ4ก็จะได้ลบ4นะคะ แล้วก็บวกกับเท่าไหร่เนี่ย5รูท2ลบ15แล้วก็ลบกับใคร5รูท2ข้างล่างก็ได้เท่าไหร่เนี่ย3คูณ2 3คูณ2มาจากไหน อันนี้3ตัวเดิมอยู่แล้วรูท2คูณรูท2เป็น2ตำแหน่งเดียวกันบวกลบกันนะคะลบ3คูณ2เป็นลบ6บวกกับ5รูท2ใช่ไหม นี่นะบวก5รูท2แล้วก็ลบใครอีกลบ5รูท2ต่อมาข้างล่างบ้างลบ4คูณ2ก็ได้ลบ8บวกกับลบ15บวกกับลบ15นะ อันนี้ลบกับใคร ลบกับ 6 ชึบ อ่ะทีนี้บวกลบกัน square root นักเรียนบวกกับ square root ได้เมื่อมันเป็นรากเดียวกันเนาะ5ลบ5ก็เหลือ0นะคะ ข้างล่างก็จะได้ลบ6ถูกไหม ที่ข้างบนก็จะได้ลบ6ต่อมาข้างล่างบ้าง ลบ8อันนี้บวกติดกับลบกลายเป็นลบลบ8ลบ15ลบ6ลบ8ลบ15ลบ6ก็จะได้ลบ29เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวทำให้ครูหนึ่งข้อนะแบบฝึก ก็คือข้อนี้คิดเลขให้ด้วยนะจ๊ะ โอเคไหมคะ ถ้าเกิดมีอะไรสงสัยนะคะ ทักมาถามเนาะ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้ครูไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ